วันงานแต่งที่บอกนะคะ เดี๋ยวจะต้องมีมันต้องมีพิธีกรประจำงานนะเนาะ
ใช่
สำคัญที่สุด
ใช่มองหาอะไรจากตัวพิธีกรงานแต่งจ๊ะ
อย่างที่หนึ่งนะคะ ต้องเป็นคนที่มีไหวพริบดี
หนึ่ง
สองแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เพราะเราไม่รู้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า แอบกลัวแอบกลัวแอบกลัว
เพราะฉะนั้นแต่วันนี้มีออดิชั่น3ท่าน
อ่า
นะคะแต่จะมีสถานการณ์ว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างนี้ จะแก้สถานการณ์อย่างไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนแรกเป็นใครเมื่อกี้โอวันออกกันแล้ว
ใช่
ยายก่อน
ยายก่อนนะคะ
เชิญเลือกค่ะ
อุ้ยต้องหยิบเองเหรอ
ใช่จ้ะ
อุ้ย
ตื่นเต้นดี
และสถานการณ์ก็คือ
คือ
เพื่อนเจ้าสาวกับเพื่อนเจ้าบ่าวด่ากัน
ครับลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เจอกัน
อีเป๋ มึงรู้จักเดินบ้างงานเนี่ยแขกเหลือตั้งเยอะแยะ
โอ้ยอีอ้วนพี่ก่อนพูดอยู่โอ้เขาจะฟังมาเสียงดังโวยวายอะไร
อีเป็ดมึงหยุดเลยนะ
ไข่เป็ด
มึงค่ะ
หยุดครับหยุดครับคุณสองคนมีปัญหาอะไรกันคุณมีปัญหาอะไรกับเขา
มึงทำอย่างนี้ มึงทำอย่างนี้ มันมาด่าฉันค่ะ
ว่า
ว่าฉันคืออีอ้วนมันบูลลี่
แกก็ด่าฉันเหมือนกันว่าเป็นอีเป๋แกก็บูลลี่ฉันเหมือนกัน
เธอ ใช่ เธอเริ่มด่าเจ้าสาวก่อน
นี่
เพราะฉะนั้นนะครับ
อีเป๋
ท่านแขกผู้มีเกียรติครับ
แกก็ด่าฉันเหมือนกัน
อ้าว
ท่านแขกผู้มีเกียรติ
อีอ้วน ถ้าเป็นฉันอุ่นเนี่ยถ้าเป็นเจ้าสาวฉันไม่ชวนแกเข้าไป
อาจจะแบบ
ถ้าแกไม่มีฉันน่ะแกจะได้แต่งงานกันไหม
หรอก
หยุดก่อนนะครับหยุดก่อน
เออโดน
มันก็ไม่ได้ผัวฉันก็แต่งงานเป็นคนเรื่อง
นะครับหยุดก่อน เราจะ
เออ
ฉัน
ใช้
อีมางานแต่งใส่ชุดดำอีควาย
ก็กูเห็นว่ามีมึงไงกูไม่คิดว่างานแต่งกูร่วมงานศพค่ะ
คนเพื่อนเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวหยุดครับท่านแขกผู้มีเกียรติครับเราจะใช้กรณีนี้มาโหวตกันดีกว่าว่าใครผิดใครถูกใครโหวตว่าเพื่อนเจ้าสาวเป็นฝ่ายผิด ปรบมือ
แป๊บหนึ่ง
แกด้วยใช่ไหม
มึงแป๊บ
จากการตัดสินจากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับผู้ที่ชนะก็คือเพื่อนเจ้าบ่าวครับ
ฉันไม่แพ้
คุณ
ชนะได้ยังไงคะ
มันชนะได้ยังไงคะ
หยุดทะเลาะแล้วก็รันพิธีต่อเลย
แป๊บหนึ่งมันด่าเธอนะเมื่อกี้น่ะทำไมเธอไปเข้าข้างมัน
ถ้ามึงไม่หยุดกูจะลงไปด่าด้วยแล้วนะ
มันด่าเราอ่ะ อันนี้คือ
จะใช้วิธีถ้าเถียงกันก็คือให้แขกเหรื่อเป็นฝ่ายโหวตเลยว่าใครถูกใครผิด
ตัดสิน
ทำให้เหมือนกับเป็นซิตในงานเนี่ยมีฟังก์ชันมีงานอดิเรกเข้าไปด้วย
แต่ละถือว่าใช้ได้ไหม
มีเกมโชว์เข้าไปอีก
ดูฉลาดมากปราดเปรื่องปราดเปรื่อง
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ต่อไปเจนนี่
โอเคตาฉัน
เชิญผู้เข้าประกวด
หยิบมานี่ค่ะ
ยัง
ตื่นเต้นแม่ อะไรเหรอ
ซึ่งเหมาะกับยาย
ถูกต้องสถานการณ์นี้ก็คือ
คือ
มีลุงขี้เมาป่วนงานแต่ง
เจ้าสาวเนี่ยนะ เจ้าสาวนี่ชุดตลกดี
ในลำดับ ใช่ยืนหนูก็ว่าเนี่ย
พ่อมึงอย่าไปว่าเจ้าสาวเลย
สวยดีนะย่า
เด็ก
ขอโทษด้วยจ้า
โอ้ยตอนเด็กๆเป็นไงลุง
บ้านอยู่ถัด ตอนเด็ก ส้นแกน
โอ้
โตมาเหรอพ่อมึง
น่ารักตั้งแต่เด็ก
ที่ขโมย ผลไม้ที่บ้าน
เนี่ยใครสั่งไปขโมยไม่ใช่เราตอนเด็กๆเนาะใช่ไหมผลไม้มันเข้ามาทางบ้านเราใช่ไหมแม่
มึงไม่คิดจะคิดให้กูหน่อยเหรอ
พ่อมึง
เมาอะไรไปเมาอะไรมาคะเนี่ย
ปากม่วงเลยพ่อมึงเอ้ย โอ้ยลง
ปากม่วงนี่เพราะเมาเหรอคะ
โอ้ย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 หลับไปแล้วหลับโอ้ยโอ้ยผัวฉันมันชอบหลับจ้าผัวฉัน
ดูสิ งานแต่งงานนี้สนุกนะคะดูสิมีแขกเหลือนะ
ตลกดีเหมือนกันนะเราเนี่ย
ไม่ตลกไม่ได้มาเป็นพิธีกรหรอกเนี่ย
ทำได้ดีทำได้ดี
ลุงที่เมาลุงที่เมา ฉันรับบทเป็นเมียลุงที่เมา
รู้จักปิดจบ
รู้จักปิดจอบรู้จักปิดจอบ
ลุยกูแกล้งเมาตามไปด้วยเลยดีกว่านะ
ตีมแบบเป็นตีม
ใช่หนูใช้
ตีมคนที่เมา
วิธีการพูดคุยเล่นกับเขาไปเลยอะไรอย่างงี้อย่าทำให้เขาว่าเป็นเขาเป็นตัวปัญหาอะไรอย่างงี้อย่าไปวีนเขาถ้าวีนเขาเดี๋ยวแขกก็จะแบบอุ๊ยงานมันเริ่มมีปัญหาแล้วอย่างเงี้ยเราก็เล่นตลกกับเขาไปอ่ะต่อไป
อ๋อ
อ่ะตาข้าพเจ้าไม่ต้องเลือกแล้ว
ปิงปอง
สุดท้ายค่ะ
แหละ อ่ะคืออะไรคะและพิธีต่อไปนะคะ
อ๋อโอเค อันนี้เราไม่ต้องแสดงประธานไม่มาต้องกล่าวอวยพรแทนประธานในงาน
และเวลาในขณะนี้
คุณปีบองครับพอดีท่านประธานมาไม่ทันจริงๆต้องอวยพรแทนเจ้าบ่าวเจ้าสาวแทนท่านประธานแล้วครับ
ณช่วงเวลาขณะนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของเจ้าสาว ผู้ที่เขาปกครอง
กูเป็นเจ้าสาว
ดู
ร้อนใจกัน
ปกครองและดูแล เป็นเวลาที่ดีที่สุดของเจ้าสาวขอเชิญแม่เจ้าสาวและพ่อเจ้าสาวขึ้นมาที่งานนี้หน่อยนะครับเพื่อให้พรแก่ลูกสาวและลูกสะใภ้ครับ ขอเชิญกล่าวเป็นฤกษ์งามยามดีให้กับเจ้าสาวหน่อยครับ ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
ทุกเมื่อเชื่อวัน
ทุกเมื่อเชื่อวัน
คันในร่มผ้า
คันในร่มผ้า
กากเกลื่อน
กากเกลื่อน
เชื้อนาในหลังศีรษะ
เชื้อราในหนังศีรษะเป็นหนอง
เป็นหนอง ใช้โทน้ำ
ใช้โทน้ำ
ไม่ใช่
นะ
ไม่ใช่
เอาแม่มึงอวยพร
ไม่ใช่ แม่มึงอวยพรหน่อยเธอคือคน
เธอคือคน
สวยที่สุด
สวยที่สุด
ในเมืองผี
ในเมืองผี
มองอีกที
มองอีกท
สวยีที่สุด
สวยที่สุด
ในเมืองหมา
ในเมืองหมา
สวยอาเพศ
สวยอาเพศ
สวยท้องร่วง
สวยท้องด้วง
สวยเกิดมา
สวยเกิดมา
พลิกเข้าตา
พลิกเข้าตา
ยังมองสวย
ยังมองสวย
โอ้ยสวยจริง
โอ้ยสวยจริง
ขอขอบคุณพ่อเจ้าสาวและแม่เจ้าสาวปลอมด้วยนะครับเพราะว่าเขามาไม่ทันครับเท่านี้
เย
เธอใช้วิธีการปลอมเป็น
้
ปลอมตัว
ปลอมตัว
ให้คนปลอมเป็นประธานเหรอ
ให้คนที่หน้าแก่ในงานได้ปลอมเป็นแม่เจ้าสาวแล้วก็พ่อเจ้าสาวพ่อเจ้าสาว
เอ้ย เหรอ
เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะ
เก่งมาก เพราะฉะนั้น
น่าประทับใจมากค่ะ
คุณเจ้าสาว
ยังไงคะ
ต้องทำการเลือกแล้วว่า
น่ะ
ฉันก็เลยตัดสินใจว่าฉันจะไม่เลือกใครเลยจะจ้างทั้ง3คนในแต่ละช่วงเวลา
ซึ่งค่าจ้างนั้นก็คือ
ดีไหม 7,500 ละกัน
โทษนะคะ
เป็นหารสามด้วยนะ
แล้ว 7,500 ไม่ใช่เป็นเงินสดนะเป็น gift voucher ร้านครัวซองค่ะ
สนุกสนานเดี๋ยวเรารอติดตามกันละกันว่าในงานแต่งงานของใครเป็นพิธีกรนะคะก่อนอื่นก่อนใดเนาะพวกเราก็คือเธอเป็นแฟนฉันเป็นเพื่อนเธอเป็นผี
ค่ะ ค่ะ
อะไรนะ
หนูเป็นน้อง
เป็นน้องยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนเราอีกครั้งหนึ่งนะคะกับ
ค่ะ ค่ะ
เวลาอันเป็นมงคลแบบนี้นะขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปแล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้ทางจันแล้วก็ทางคุณเคนะคะจับมือกันแน่นๆ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาถือว่ามันเป็นเรื่องที่เราได้พิสูจน์มาแล้วว่า
เขาเรียกว่าด่านทดสอบแห่งความรัก
ถูกต้อง
นะ
ใช่นะคะแขกรับเชิญของเราเจ้าสาวคนใหม่จั๊กจั่น อคัมย์สิริ
หนูรออุ้มหลานนะแม่นะ
ขอเวลาสักปี
นี่ อย่าไปให้เขาอุ้มหลานเลยเอาให้เขาอุ้มเขาใช่
อ๋อไอ้เก่า
มึงอุ้มแม่ก่อนค่ะตอนนี้อุ้มแม่เข้าไปหลังเวทีก่อนค่ะข่าวแม่ไม่ดีค่ะ